นนวันนี้วันที่11พฤศภาคม2568เป็นวันที่11ที่ข้าพเจ้านางจุไรรัตน์พิพูลเวกขอถวายเสงียงสวดสาธยายประสูตรพระปริต์และมนต์ต่างๆถวายเป็นพุทธบูชาธรรมบูชาสังคบูชา,อา,ชา,าอาจารยบูชาแดกูบาอาจารย์ทั้งหลายขอจิตของข้าพเจ้าจงตั้งมัน่นมีสติระลึกได้มีสมาธิจดจ่อในอัคขาาระปญชนะในบทสวดอย่างต่อนเนื่องด้วยเถิด 1. บทกลับพระรัตนตาย อรังสมาสมุทโธพะกวาพุทธังพะกวันตังอภิวาเทมิสวาคาโตะพะกวัตตาธโมธรรมังนามาสานิสุปฏิปันโนพะกวัโตาสาวะกะสังโสคสังฆังนะมานิสองบทบูชาพระพรีพินาอารังสมาสมุทโธสุจิตตามปรินีภูโตคุเนหิธะมาโนธานิปารมีหิจติสติยาวชีวังอาหาังพุทธังธรรมังสังฆังสารังคโตปูเชมิ ราตนัตะยังธรรมังจารามิโสธินาสามบทสวดชุนนุมเทวดาสมันตาจักรวาเวสุอัตตะฉันตุเทวตาสัทธมังมุนีราชัสสุนันตุสัขโมขังสักเกกามิจารุเปคิริศิกขารตเตจัรตาริเควิมาเนติเประเทจักขเมีตาโรวานาคหัเนเคหาวัตุมหิเขเตปุมาจายันตุเทวาชาราธารวิสเมยักขขันธพนาคาทิถันตสติเกยมะมุนิวาราวาจานาสัทธโวเมสุนันตุ ธรรมสวระการูอายมพันธ์ธรรมสวรรการูอายมพันตาธรรมสวรรการูอายมพันตาสี่บทสวดปุพภะภาคณาการนโมทัสสะปวโตระโตสัมมาสัมพุทสสะนมัสสะประโมมัพุทสสะนโมทัสสะวโตระโตสัมมาสัมพุทธสสะห้บทสวดไตสรณคมนาปะถะ พุทธังสารนังกจามิธัมมังสารนังกจามิสังฆังสารนังกจามิทุติยมปิพุทธังสารนังกจามิทุติยมปิธัมมังสารนังกจามิทุติยมปิสังฆังสารนังกจามิตัติยมปิพุทธังสารนังกจามิตัติยมปิธัมมังสารนังกจามิตัติยมปิสังฆังสารนังกจามิหกบทสวดสัจจกิริยาคาถา nati me sarana orang athena sacawacena sothi me yang samma me orang athena sacawacena sothi me hotu sapatha yang sanko me sarana wadha athena sacawacena sothi me hotu sapatha 7 pasuwati ratana panamakhatha buddhana me นาภูตะสรีระจิตตังธรรมังนเมรัตตะภูตะวิสุทธิสารังสังฆนาเมรัตตะภูตะสุสีระทิฏฐิเอตังนเมติระตะนังระตะนัตตยะวะหังสัมมาสโมสริตะวัตถุวิเศษสภูตังอัญโยยัยุตตะคุณโยข้าวัสัปะวัตตังอสุมิแตยมหิปิตะเทวยะธาติทันเตเอกลงวินา ส,สิตาเดสมะสัมภเวนะโลเกกจาจิจจักจีเลนจะปาตุภูตังคัมภีระยานวิัยังอธิตุทุทธะสัตถังวินยูหิปันทิตะชะเนหิวิชัญญารูปังโลรกรัมหิเกหิกะทันจุปะราภาัภะนียังเกสันจิสุถุวิธิตังคุณะ กายตายาเมหิเยวะชนะตายาสุวิสุตมปิสมุปัสสถานนาสิสุทธาพัสสะตัณานังปุญติกาณะมะสมุดตมะปุณณะภูตังทุนนธธกาามมาาทขาปะมุณจนะมุขาสาระนังขาตานังปูชาระเหสิเหสุป,ประระมังอวิปูชะเนยานัางนิพานะสัจจิกิริยายยปะนิสัตย์ทัง สัมมากิเรสะมาราโสทนาสิทธิยาจะสาธุหิอัตถุสะเลหุปเสวะนียังปาเนหิจาปิสระนังคะมะนียะเมวะัสะสมาหิตังติระตะนังสระนังคะตัมหะและตินทิวังขะณะเนสุนามาสัมมานาปุเชมาจาปิส,ะสะัสสัตตังสุปสัสสนะจิตตา ตฐานุปาริจาริยสา,รา,า,า,สราสัทธาตาจักปุญเนะตถาสุกเตนะสุขพีภเวภเวมุเตเชนะตัสสะจักสัทธาปิดสุวัตถิโหตุโยเจทธรรมวินะยมหิปะมานภูโตโลกุต,ตราภิสม,มะโยนิยะโตสุโพชางตัสโซปะนิสัยจะยายะอัจยมปิดโหตุวัตถุตัดเย ปะดิจิตโตสุป,ปัสสาถกาโร 8. ปนะมะกาลสิทธิคาถาโยจักขุม,มาโมหะมะลาปะกัโทโธสามังว่าุุโธสุขโตวิมุตโตมาราสะปาสาวิวนิโมจะยันโตปาเปสิเขมังชะนะตังวิเนยยังพุทธังวะรันตางสิละจานะมามิโลกสนะัสนาทันจะวินายะกันจัก ตันเต,าช,าเตชัสเตชยาสิทิโหตุสัพพันตารายาจาวินาสเมตุธรรมทะโชโยวิยะตัสสะสดุสสทเสสิโลกัสสะวิสุทธิมาคังนิยานิโกธรรมทะรัจชทารีสาตาวังโหสันติกะโรสุจินโนธรรมังวารันตังสิระสานะมามิ โมหะปะทารังปุปปสันตะทาหังตันเตจัยสาเตชะเยสิทธิโหตุสัพันตารายาจะวินาสเม,มนตุสัทธรรมะเสนาสุขาตานุโคโยโลกสัสปะปุปปเกลเลสะเชตาสันโตสัยางสันติน,นิโยชะโกจะ สวกาขาตธรรมังวิธิตังกะโรติสังฆังวารันตัสีดาสานะมามิพุทธานุพุทธังสัมมาสีลทิทิ์ตันเตชะสาเตชะยสิธิโหตุสัพพันตารายาจาวินาสเมนตุก้าบวนนะโมการอัฏฐคะกคาถามนะโมอาราหตุสมมาสัมพุทธสัมมาเหสีโนนะโมอุตตมะธรรมสะสัต สวากาปเสวะเตนิทะนมโมมหาสังคสาปิวิสุทธสีละทิทิโนนโมโอมาตายาร,ารัตสะรัตตนัตตยาาัสสะสาธุการนโมโอมะกาติตสัตสตัสสหิวัตถุยัสสปินมโมกาลป,ปะภาเวนะวิขัฉันตุปัตวาน,นมโมกาลานุภาเวนะสุวัตถิโหตุสัพพทานมโมกา อาลัส,สเตเชนะวิทมหิโหมิเตชวา